อย่าดูถูกแรงนี้เด้อ
เหลืออะไรบ้าง
เอา เหลือออฟ ป่า แครี่
Okay.
ออฟป่าแครี่มีใครเล่นเปล่า
ออฟป่าแครี่ ออฟไปแล้วหนึ่ง
เลือกออฟ
แต่แครี่ค่ะเพื่อน อีกสองคน
แครี่
สองคนสุดท้ายเล่นอะไร
เหลือแครี่กับป่า
อ้าว
อ่ะ
อ้าว ป่าได้ไหม
อ่ะ
ออฟผ่าน
ตก
ไหมน่ะคุณพี่
ตกลงเอ
คือประเด็นคือเพื่อนเพื่อนเลือกแล้วอะโอเคกดได้ไหมอะ
โอเค
โอเคไปได้เลย ดีนะ เอาแรมคอนมา ไม่ได้เล่น
อันนี้มึงเล่นอีกรหัสหนึ่งเหรอ
ใช่ว่ามันมีไอ้นี่สองไงอะไรนะ คอมมานเดอร์ใช่น่าจะคอมมานเดอร์สองแล้วก็คอนหนึ่งก็มีบรอนหนึ่งจังเกิลก็แพทหนึ่งก็เล่นได้
มึงเล่นด้วยกันไม่ได้ใช่ไหมรหัสหลักมึงอะ
ใครยังไม่กดอ่ะ
เพื่อนทำไมไม่กด
ใครวะ กดดีวะกูจะหาห้องกว่าจะหาห้องได้
ถึงตาคุณแบนแล้ว
ฮะ
โอเคแบนไอ้นี่อะไรวะ เอลสุเอลสุ สุกับซาตาเอ้ยเออมันแบนไปแล้วซาตากิลเดอร์
กิลเดอร์ตัวอะไรอะเพื่อน
เดอร์ ไงกิลเดอร์เนี่ย
อ๋อ
ตัวที่มันชอบ stun คนบ่อยๆ
ใครกูบอกใคร
ซินซินด้วยซินด้วยแบนซินแบนซินเพื่อนแบนซิน
ที่ไหนอ่ะ
ไอตัวผมขาวๆอ่ะเอ้ยไอผู้หญิงอ่ะตาแดง
อ๋อ
โอเค
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อันนี้ใครเปิดไมค์มั่งอะ
ๆมา
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นี่ไงมีเรากับเพื่อน
มีเรากับเพื่อน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
เป็นคอนเกมไม่ใช่ แล้วจะแมวกิ๊กซิกมาวะ
เลขที่
ป่าเลือกก่อนเลยเหรอ ป่าให้เราก่อน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
โอเค
เออซัพพอร์ตเลย
เกาะขาอย่าเอาลิงมาเลยเดี๋ยวเลี้ยงป่าได้
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
ไป
ได้ไหมได้ไหม
ฮะ ข่าวทำไมคะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
ไม่ค่ะ เพื่อนเอาลิงมาแล้วงี้เราจะเลี้ยงยังไงล่ะ
เกาะผมก็ได้เกาะผมก็ได้
ได้ได้ได้บวกค่ะอุ้ยไม่ได้ดิ
ถ้าเปิดไมค์อะ
กูเอ้ยบวกค่ะ
หัวขาด
คนที่สี่อ่ะ
โอเค เกณฑ์กูเพิ่งมือใหม่
ไม่เป็นไร
เหมือนกันผมเพิ่งซื้อรหัสมาเลย
เหลืออีก10 วินาที
อ๋อ
วายซื้อรหัสมาซะด้วย มี skin ไหม
ไม่มีเลย ซื้อแค่เอาแรงเฉย
ซื้อไปอ่ะ ปั้นเองก็ได้นี่
ๆเอาเราเล่นกากไงเราไม่มีปัญญาขึ้น
อืมไม่นับว่ากากหรอกเพื่อนเราก็เคยเป็นแบบนาย
อ๋อ
เอาแต่เรามีคนแก่แบกไง
แม่ง ROV แม่งคุยกันตอนจอเป็นอย่างนี้ได้ด้วยเหรอวะ
ใช่
เด็ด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 
เหมือนเราคอนเกมกันอะ
เอ้ยกูไอ้นี่ไง
อะไรเหรอ
ฟรีไฟ
ไปพี่ไปยังไงยังไง
อ๋อ
มันชอบตัดเสียงเวลาอยู่จอนี้อ่ะ
จริง Free Fire มันจะชอบตัดเสียงแต่อันนี้มันคุยได้แบบหมดไง
เออดีดี
เดี๋ยวเราจะไม่รู้ไงว่าเพื่อนมาพูดอะไรอาวีอย่างน้อยมันก็ดีจะมีพวกดา พวกขี้วีนอันเนี้ยเยอะ
แต่มันรุนแรงไหมไอ้เหี้ยมีแต่คนด่า
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
อือหือรุนแรงกูก็รุนแรงกลับ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดือด
กูก็ยอม
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
อย่างน้อยถ้ากูเห็นทักษะของการเล่นคนเพื่อนๆในทีมเล่นได้กูก็เออให้อภัยเขาแต่ถ้ามีคนใดคนหนึ่งไม่ได้แล้วอยู่ๆก็มาโทษคนอื่นอ่ะอันนี้ไม่เอานะ
อ๋อโอเคโอเค
โอเคครับ
จริงเออ
เดี๋ยวจะตั้งใจเล่น
ระวังพุ่มไม้
เออ
อย่าขำพี่
แต่เปิด
ระวังพุ่มไม้
ตามันทำอะไรกับ skill ulti เอ็กซิกไม่ได้นะ รู้ป่ะ
ใช่ใช่ออกล้างก็ดีนะ
ใช่ใช่ออกล้างจะดีสุด
อะไรกันเนาะ
อืม
สื่อยาก
ลืมปรับ
โอ้โห
แป๊บนึงกูขอคีย์มันก่อนเปลี่ยนเน็ตก่อน
ดูจัง
อีกได้แล้ว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เน็ตกู
Can you hear your spirits crying out?
อ่ะกลับมาแล้วกลับมาแล้ว เดี๋ยวลงไปนะ
กูต้องอยู่กลางตลอดเกมเหรอก็ไปช่วย
ลงไปถ้าสองสองเอ้ยคีปมาสองครั้งจบก็ลงเลย
buff แดงเรายังไม่เกิด
The end justifies the means.
เดี๋ยวให้ป่าไอ้ยป่าดูร่างก่อนสักแป๊บนึงนะลงไป เต็มมากเลย
โจมตี
โอ๊ย
Darkness means
โจมตีป้อมศัตรูเลย
อะไรเมื่อกี้โดนอะไรอ่ะอ๋อ skill ของตรงนี้
โจมตี Abyssal Dragon
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆให้ป่าเขา
The end justifies the means.
น่าจะเหี้ย
Darkness means freedom.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ช่วยดิ ตายตายสวย
อืม
บน
ต้องลงมาก็ได้นะเล่นล่างไหวอยู่
ลืมของ
The end
อยู่กิกซี่หน่อย
justifies the means.
แล้วมาแล้ว
ต้องระวังแถวแถวเละก็ขึ้นมาถ้าไม่อยากจะดูใจก็
น่าจะเอา dark อยู่
พี่เพิ่งเอา
ยัง
ถอย
ทองไปนะ
อ๋อ
ถ้าไปเอาเอ้ยอันนี้ไงถ้าแบบถ้าเอาทั้งทองทั้ง dark อะมันจะตีกันนะ
อ๋อ
ก็เลยแยกเอาทองไปก่อนหนึ่งรอบเราก็จะได้ damage แต่ถ้าเรา
แต่มันตีอยู่นะ
ช่วยด้วยเพื่อน
ช่วย ช่วยด้วยเพื่อนไอ้เหี้ย
เพื่อน
Defeated. An ally has been defeated.
เอ็งนี่แม่งอีจะตายตายแล้ว
ป้อมเลนมังกรของ
An ally has been defeated.
เราถูกโจมตี
โอ้กิ๊กสิ่งไม่ตายวะจะโทษคนมาอ่ะ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ที่บ้านไม่เหรอ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาแล้ว
ก็ต้องอยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
โอ้โอ้
เฮ้ย
An
เอ้ย
ไม่
ally has been defeated.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
อุ้ย
An enemy has been defeated.
อุ้ยมาเยอะเลยมาเยอะเลย เนี่ยกูเฮ้ย
Darkness
เปลี่ยน
means
An
freedom.
ไปไหน อะ
ally has been defeated.
เอา
ไป
มาก็ยังดีนะ วิ่งเลยอย่างเงี้ย
ดาวกระจายปีศาจ
มันไม่น่าเอาดีๆไง กูอยากทำตัวเป็นแครี่มากเลย
เอ้ยไอ้เหี้ยนี่
Resist and die!
ระวังมีคนเล่นขึ้นไปอ่ะไอตัว ป่า ไอเชี่ยเน็ตแม่งโอ้นี่ขนาดเห็นนะ
The strong survive,
เป็นอะไรดอกเด็กดอกเด็ก
and the weak perish.
หลากูข้างไม่เยอะไปสั่งขอโทษ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เพื่อนกลาง
อ่ะ อย่าเพิ่ง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
นะ ใช่ปะไม่ใช่
โดน
ป่าไปดูกลางหน่อยก็ได้
Your tower has been destroyed.
ไม่ทันไม่เป็นไร
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ออกของผิด
เหี้ยเอ้ย
Can you hear your spirits crying out?
อะไรอะ ตอนก่อนเขาเก็บมาดูเซ็ตมาให้ดีๆนะ
โอ้โหไม่ตายวะไอ้เหี้ย
Defeated. You have been defeated.
สวยเอ้ยขอโทษ
An enemy has been defeated.
I'm sorry
The darkness.
สวยสวยสวย สวย
Your team has destroyed a tower.
เลนกลางเลนบนเราไม่ได้เราเอาเลนล่างก็ได้อุ้ยมันมาไอ้ทูเลนมา
Spirits crying out?
An enemy has been defeated.
เอง
An ally has been defeated.
ตายอีกแล้วนี่
An ally has been defeated.
Darkness
เป็นออฟได้ไหมสลับ
means freedom.
เอาแล้ว ดู แครี่สกอร์อุ้ยเชื่อไม่ได้ดิเลนล่างจะ
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
ล่างแตก ล่างแตก แน่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
แตกแน่
Your tower has been destroyed.
ไม่ทันว่ะ
อืมฮึ อย่าไปยุ่งกับไอ้นี่เลยอะไรอ่ะ วิวเลยเราวิวมันแรงนะท้ายๆอะ
อืม
พอดักคุกอย่างเดียวเราวิวดิวไว้จับยากเลย
เพื่อนมันตีมังกรอ่ะ
เฮ้ยเยี่ยมเลย สวยจ้า
ช่วยหน่อยเพื่อน
มาแล้วมา
You have defeated
นี่เอาเลยที่นี่ damage ที่นี่เอาเลย
สวยเพื่อน
An enemy has been defeated.
ชื่อไม่ทันอะไร
ฉันขอบัฟนะ ขอบคุณ
ฮะ เออ
Darkness
มันไปไหนกันวะ
freedom.
บอกเพื่อนปะเนี่ย แอบไปบอกเพื่อนปะเนี่ย แอบไปบอกเพื่อนคนอื่นปะเนี่ยว่ามีแบ่ง ถ้าบอกจะไม่แบ่ง
You were my mentor once. Today, you are my enemy.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
An ally has been defeated.
โดน แบบ จัดไอ้เหี้ย
อุ๊ยนิดเดียวเอง เหี้ย
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
Darkness means
เดี๋ยวกูออกนี่ให้ เขาเรียกว่าอะไรวะ
สวยเพื่อน
ไอ้เลิศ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 เดี๋ยวโอ๊ย
อุ้ยนิดเดียวไอ้เหี้ย
ตัวอะไรอ่ะอุ้ยรักโคตรแรงบอกแล้ว เราอยู่แรงโคตร
ตัวไหนแรงนะ
โอเคโอเค
ลาวิวอะไอตัวผมสีฟ้าฟ้า
อ๋อ
ผู้ชาย
โอเค
ถ้า late game มันแรงมันแรงมากเลยเหรอ
แรงมาก โอ้ท้ายเกมโคตรแรง ต้นเกมมันไม่แรงเท่าไหร่
Your team has destroyed a tower.
อ๋อ
ท้ายเกมมันแรงมาก
Your darkest desires.
An ally has been defeated.
มันก็พอๆกับเทลอะแต่ส่วนมากคนไม่
อ๋อ
ตายไปไง
บนบน
เข้าไปทำไม
An ally has been defeated.
ออกแล้วออกแล้ว
มึงแค่ปล่อย skill ไกลๆพอไม่ต้องเข้าไปตีมันเพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นมันล้มมึงแน่ มันจะมีฟื้นฟูอยู่
Justifies the means.
กวนอิมมา
น่าจะเอา dark แน่เลย
นี่นี่นี่เดี๋ยวเอามังกรเนี่ย สวย
กูได้
โอ้โหไม่ตายวะ
ปล่อยไหน
ได้หมดเลยได้หมดเลยปล่อยเอ้ย
โอเคเอ้ยเพื่อนไอ้เหี้ย
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
<laughs> ไอ้เหี้ย
An ally has been defeated.
อะไรขึ้น หนีเลยหนีเลยแล้วหนีเลย เฮ้ยเราพี่จะตายแล้วล้วงไอ้นี่แหละวันสวย
อุ้ยสวย อุ้ยนิดเดียวนิดเดียว
Ally has been defeated.
อีนายยะ
An enemy has been defeated.
ใจอะไรกับกิ๊กซี่ป่ะ
เพื่อนเพื่อนระวัง
เดี๋ยว
ระวังมันซ้อนดิ
หนึ่ง
จะตายแล้วน่ะ
มึงใจเย็นเดี๋ยวกายที่จะมาเพื่อนมันเกิดแล้วนั่นน่ะ
เพื่อน
โอเคโอเคเพื่อน
Darkness
เพื่อนเพื่อน
โดนหลอก
freedom.
เพื่อนเรามานะเพื่อน
โอเคเพื่อน
ใจเย็น
Have defeated an
เขาตามไม่ทัน
นี่ถอยแล้วนะมันน่าจะมาปิด
อย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่ง ตุยมากรู้สึกว่าอยากเห็นยีนาตุยมาก
The end justifies the means.
กิ๊กกิ๊กสิใจเย็นๆนะ
กำลังไปเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นู่นนู่นนู่นโดนแล้วว่าไง
An ally has been defeated.
เหี้ยไม่ถึงว่ะ
อันตีมันเสียยังขอเปิด
An ally has been defeated.
สวย
Defeated an enemy.
ไออีกแล้วสามตัวเลย มันแค้นไหมเนี่ยดูทรง แค้นเนาะ เอาอีกแล้วตัวนั้น
เพื่อนเราถอยก่อนนะ
ได้เดี๋ยวกูช่วยเคลียร์
Darkness
เตย
มัน
เตยเข้าที่ที่มันเป็นรถเข็นแล้วก็ไปลบอันที่มันเป็นสมุดปีกออกเพราะว่าอันนั้นมันไม่มีดาม damage เลย
สมุดปีกออกแล้วก็เอาอะไรเข้า
แค่นั้นแล้วแต่เลยของแรงๆแค่อยากได้ของแรงๆด้วยวะเป็นหนึ่งอยู่ด้วยแม่
Once. Today, you are my enemy.
ใช่ปะ
มงกุฎได้ไหม
An ally has been defeated.
มงกุฎได้เอามงกุฎเข้าก่อนก็ได้
An enemy has been defeated.
เป็นสำหรับ
โอ้โห เหี้ยโดนว่ะ
แม่งมันทำได้ไงวะ
เพื่อนมันรวบดิ
ดาบ
Down.
ฟ้าอยู่เลนกลาง
เอ๊ะอยู่พุ่มมีปะ ไม่น่ามี
อยู่ข้างหน้าแล้วเนี่ย
อยู่คนเดียว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
กลัวมา
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ระวังนะ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ดีนี่ ลิงโดนอ่ะเอ้า
Ally has been defeated.
รอเลยรอ
ไม่ทัน
ถอย ขอโทษด้วย
มาพี่เบา
ศัตรูเรียก
ในพุ่มระวังนะเตย
Dark Slayer ออกมาแล้ว
แล้วข้างหลังมึงอะ
เฮ้ยล่วง sorry sorry
ไอ้เหี้ย
ก็ไอ้ล่วง
เพื่อนถอยก่อนนะ
ถอย
กลับมาดูบ้านก็ได้
And die.
สามตัว
อันติ17วิ
มันจะดูยากไหมทีนี้
Your tower has been destroyed.
มันล้อม บ้านเรา
ป้อมในของเรา
อย่าให้ป้อมแตก
ถูกโจมตี
แกเอ้ยทำงานหนักกว่าส่งงาน
มีก็อย่างนี้แหละ
Has been destroyed.
เล่นเอาดาวไง
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อืม
The strong survive.
เฮียไม่ถึง
เดียนาในพุ่มนะ
มันไม่หนัก
ไอ้เหี้ย
Resist and die.
โอ้โดนว่ะ
เฮ้ย
เพื่อนมันโลหมดเลยนะ
Defeated. An
โหไม่ได้
ทำไม บอส
ally has been defeated.
เดี๋ยวมันก็ต้องโดนดับก่อนตายเลย
Infinite Slayer has been defeated.
ก็ได้เราเข้าเป็นเพื่อนมึงกลัวค่ะ ว่านก่อนคนนึง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันพอจะแยกกันดันได้ไหม
Justifies the means.
ตัว หายไปไหน
ยังเงียบๆจ้ะ ดักในพวกแม่นะ
เฮ้ยเหี้ย
ว่าแล้ว
An ally has been defeated.
ไอ้เหี้ย
You have been defeated. Enemy double kill.
ถอยในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ชิบหายแล้ว
Your tower has been destroyed.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ตายแล้วพี่
นี่ รอด
Enemy onslaught.
โอ้
Defeat.
นี่เราเล่นกันดีสุดแล้วนะเออมันเหลือแค่
เออช่างมัน
เอาดาวกันนั่นแหละ
ดาวน์รถไหม
ถ้ามีบัตรป้องกันดาวก็ไม่ลดนะ เฟสว่ะ
Victory.